เห็นปะวะ
อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ไม่ทันไว
สัญลักษณ์เหี้ยวะ Black Panther
ไม่รู้ว่ะ
กูรู้ละ
เหี้ย คือ
ออกซิมัสพราว
เดี๋ยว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  เอ้ยกูขอไปกลางได้ปะอย่าแย่งกูเลย I'm Storm นี่
เย็ด
นี่ Storm เย้เค
เบเกอร์
เอ้ย โอตอร์
มาวิน
ว่าไง ว่าไง
นี่คือบุคคลที่เราพูดถึงเขาบ่อยๆเว้ย
ไอสัตว์เอ้ย นี่ไงช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน
มันเวท
ไม่มี
ไม่งั้นมันไม่เอาสเปลฟ้ามาสองตัวหรอก
เออว่ะเล่นลากเอาไว้อะไม่รู้ว่ะ
ไปดูดิ
อะไรวะ ไม่มี
สวย
มันเอามาทำไมวะ
นั่นสิ
น่าคิดนะครับเฮ้ยเขาเขาแหลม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 
นี่ไงสัตว์รู้เรื่องเลย มาเร็ว ช่างแม่วะไปกันไหนไปไป
กูเนี่ย กูเนี่ยเป็นพลังสายฟ้า I am barrier เลย ไม่เกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
เฮ้ยไอ้นี่จะตายชื่ออะไรนะ Scarlet Witch จะตายมึงเห็นปะเลือดเลือดจะหมดเลยปะโอ้ยสัตว์ไม่ตายละ
สัตว์อยู่หลังป้อมเหี้ย
เอาไงแกก็นั่งหรือหรือเอ้ยล่างก็ตายเอาไงฟี่
ไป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 
บวกแล้วบวกบวกบวก กูเข้ามาละไอสัตว์ด้วยความเท่ ไปอย่างกูพูดเลย
โอ้โห
พ่อ โคตรแรงไอ้เหี้ยไฟฟ้าแรงสัสสัส
มากันเล่นกลางเร็ว
พร้อมเลยไฟเวอร์
เฮ้ยบนกัปตัน มองทางซ้ายระวังซ้าย
แคป
เอาไอ้เหี้ยกู skill อะไรกู วะ
on the left
ตัน
โอ้ยฝั่งข้างข้างล่างก็ตายสองตัวไอ้เหี้ยอยากไปที่ไหน
ข้างบนด้วยข้างบนข้างบน
ไอ้เหี้ยข้างล่างตายได้ไงวะ
กัปตัน กัปตัน อุ๊ย ระวังซ้ายโอ้
on the left
โอเค มึงระวังตายนะกัปตัน
ตายไส้ตายไส้เหี้ย
มาวินมาวินมาวินมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเบลด เบลดเบลดมาเอาเบลดมาเอาบ้าปะ
เบสนี่เบเบสป่ะ
ออกมาสิวะ อุ้ยอยากเล่นอ่ะซื้อกับกูปะ
เชี่ยต้องซื้อสนามอีกไอสัตว์ เบเบมันกระจุยแน่
เอาวะเอาวะเดี๋ยวเปิดให้มีสตัน เออว่ะไอ้เหี้ยแต่
มันจะเอาก็คือเอาเบเบสมาไปดิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยเออว่ะแต่พอเล่นพอพอเล่น
โอ้ ลาก่อน
เออที่เอากับตาเออไม่ใช่ บาบา
ฟาบาติดหีตาย
เอาเฮ้ยมันเอาคืนว่ะทำไรอ่ะ
มึงทำอะไรมึง
อีเหี้ย เออใช่กูทำอะไรเนี่ย
เอาบับกูหายเฮียฟังมันเวทโอ้ย พ่อมึงไอชิเบตมาไอ้สัตว์
แอมแบเรียเลน
เล่นพ่อมึงไอ้สัตว์ โอ้โอ้ ไอ้มึงมึงไม่ตายมึง
เหมือนไม่
ตายตายเชื่อกู ตายไหม
อย่างปั่นเลย
ตายไหม
สกาเลตไม่อากาศสตันฆ่ากูอย่างเดียวเลยพี่เลยเหี้ย
เล่นอะไรอ่ะ
เอาว่าว่า เล่นไอ้เหี้ยแพนเทอร์เคยเล่นอยู่นะ
นี่ไม่ใช่แพนเทอร์ นี่โอ
นี่คือ
<laughs>
กูไอ้สัตว์ เสือไหม
ตีตีตี เสือดำ
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นเดินมากูใส่แม่งคอมโบเดียวตายแน่กูพูดเลยไอ้เหี้ยการ
ตีเลยสัตว์เสือดำ
อยากกินซุปว่ะซุปซุปหางเสือดำ
ไอ้สัตว์โดนพรบคุ้มครองสัตว์ แต่มีคนคนหนึ่งที่เขาไม่สามารถ
ไอ้เหี้ยน่าจะไม่โดนเลย
กฎหมายทำอะไรเขาไม่ได้
เออ
ตีป้อมล่างให้มันจบๆไปสิวะ
สัตว์
อืม
ตายซะ ตายซะ ตายซะไอ้เหี้ยโอ้ไม่ตายด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแย่งบุย
หายละ พี่อุตกาตายแล้วเหรอวะตายอะไรควาย
ตายแล้วเนี่ย
โดนไฟฟ้ากูทิ้งไอ้เหี้ยโง่
ไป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 
ไปบนไหมไอ้เหี้ยเรื่องเหลือแค่นี้เจ้ากูไปอีกเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่เบรดอยู่ในพุ่มพี่พี่เบรดเบรดวินวอล์กวินวอล์กมาวินวอล์กมา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
รอแม่งขึ้นที
<laughs>
โอ้ไอรอนฟิสคนนี้เล่นเข้มนะเข้มเลยคนเนี้ยไอรอนฟิสคนนี้เห็นปะ
กัปตันกูเล่นเงี้ยวะ
เล่นไม่เป็นนี่กัปตันกู
โอ้ย
แม่งชื่อเพอร์คุงหนึ่งพันไอ้เหี้ยเลิฟยูสามพัน
โอ้
เหี้ยเหี้ยเหี้ยจะเอาไอ้พี่ไปดิพี่พี่ไอรอนฟิสเอาอะ
ไปดิ
เข้มนะเหี้ยนี่เข้มอยู่นะ
สัตว์ฆ่ากูไอ้แม่
ต้องเลยเออเออได้อยู่ได้อยู่
ฆ่ากูมึงฆ่ากูตายแล้ว
สวยสวยสวย โอ้ยเหี้ย double kill เหรอ
ฆ่ากู
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังโดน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 
มึง มึงโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้เออ
อะไรอะไรอะไร มาละมาละเพื่อน ป้อมจะแตกแล้วตรงกลางเนี่ยอีกนิดเดียว
เออมึง
ชิบหาย อ้าวป้อมแตกแล้วนะป้อมแตกแล้วนะไอสัตว์สกาเลตวิชนะ
เกมเหี้ยนี่มันเลื่อนหน้าจอยากมากเลยเนี่ย
เฮ้ยได้สวย เปียง
ตายไหม
ไม่ตายว่ะเหลือนิดนึงไฟฟ้า
กัปตัน โอ้สกาเลวิทโดนกัปตันฆ่าตาย
ตายโอเคเดี๋ยว กัปตัน เอ็น จี อาร์ แก่งแบง <laughs> กูจะซีรีส์อ่ะกูไปดูมาแล้วไอ้วิชั่นไหนวันหน้าอู้ดีมากซีรีส์
สัตว์นี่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 ไม่ต้องหนี
ช็อตช็อตช็อต
โอ้
โอ้แฟดเนี่ย
กษัตริย์แห่ง
กูไม่อ่ะกูก็ขอชมในความโหดของมึงนะไอ้เหี้ยอ่าอะไรอะไรฟินนะแต่พอดีว่ากูกับเพื่อนกูโหดกว่าว่ะ
เอาว่ะ
กูขิงล่วงหน้าเลยเย็ดแม่ง
กัปตัน ตายซะ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาพี่พี่มันตันยังมันตันยัง
โอ้ย เพื่อนกูตาย
เรียบร้อยเรียบร้อยตายซะไอ้เหี้ยเปียกพองตายควาย
โอ้โหเฮีย ฟองตาย
มึงรู้ป่าวว่าไอ้พี่พี่มึงรู้ไหมว่าสตอมตัวที่กูเล่นนะพี่
ทำไมครับ
ใน comic มันเป็นเมียมึงนะเว้ยตัวละครเนี่ย
ใช่เหรอ
กูไม่ล้อเล่นเออ
เฮ้ยเมียกูไม่ได้มีคนเดียวอยู่แล้ว
คือไอคือใน X-Men น่ะไอ้สตอมอยู่ใน X-Men ใช่ป่ะแต่ว่าในใน comic อ่ะมันมันขึ้นเป็นราชินีของวากันมันขึ้นเป็นราชินีของวากันดาไอ้เหี้ยมึงได้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้
ร้านหาพ่อ กูมีเมียสามสิบคนอ่ะ
ไม่ถึงยี่สิบหกเฉย
เฮ้ยเดี๋ยวก็เพิ่มชื่อกู
พี่ดักพุ่มพี่พี่ดักพุ่มพี่ดักพุ่มพี่ดักพุ่ม
เห็นปะวะ
อ้าว ไอ้เหี้ยไม่ไม่ตายไอ้สัสกัปตันอ่ะ
ชิมือแม่งเหลี่ยม
ไม่เหลี่ยมกูเข้ากูกูเบ็ดเหรอกูใส่ทุก skill เลยกูเปิดเดฟมึงก็เบ็ดเหรอ
แล้วมึงเห็นกูตายไหมเนี่ยอยู่ตรงตีนมึงเมื่อกี้เนี่ย
ขอโทษครับหัวขา
กูคนใหญ่คนโตนะเว้ย
โอ้พ่อใหญ่โต
เฮ้ยมึงระวังโดนแช่ข้าวไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยตายเหี้ยกูจะตายกูจะตายเรียบร้อย
ตายเลยเว้ย อุ้ยฟาบัสโอ้
โอ้เป็นไงล่ะเจอไฟฟ้ากู
เอา
กูบอกแล้วพอดีมึงมึงมึงเก่งก็เก่งนะแต่มึงเก่งไม่เท่ากูกับเพื่อนกูอ่ะ
เออ
เอาว่ะไอ้เหี้ยปากดียุบหาย
เอาว่ะ แต่กูเก่งสุดอะ
เซอร์เทอร์ไหม
แค่นั้นแหละกูเก่งสุดในทีมเราตอนเนี้ย
เซอร์เทอร์เดี๋ยวเซอร์เซอร์เทอร์เซอร์เทอร์เดี๋ยว
เสือเหี้ยอะไรสัตว์
เซอร์เทอร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวจบเกม
เสืออะไรกัปตันกัปตัน
ไอ้เหี้ย ไปแบเรียเลน
ตัน
แบเรียเลน
ว้า
ช่วยด้วยทุกคน
มึงก็ตีสิเหี้ย
ไม่มี damage ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
สตันสตันช็อตช็อตเออเออเฮ้ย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 
เนียนเลย
เอสการเลบิสมึงสังเกตว่าสการเลบิสรอบที่มันเห็นกูปุ๊บมันมันวิ่งหากูคนแรกเลยมันโกรธอะไรกูปะวะกูทำอะไรมึงวะไอ้เหี้ย
มึงฆ่าผัวมัน
มันไม่มีไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย X-Men Marvel เพิ่งได้คืน อ่ะ
ตาย
อะไรของจากเอา
เมื่อกี้ง่วงไอ้สัส
บักวูบ เอาวางกระดาษกูกระดาษกูไปเอาเหี้ย
อ้า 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 นี่ไงสัส
กระดาษกูไปแล้วไอ้
พลังแห่งหี
เหี้ยสุดตีน
มึงรู้ไหมอันติกูทำอะไรได้ไหม
เอออันนี้ด้วยเซอร์เซอร์เทอร์เดี๋ยวเซอร์เทอร์เดี๋ยว
อันติกูคือเรียกเมียทั้งสามสิบคนมารุมกระทืบ
ยี่สิบหก
เฮ้ยอีกสี่คนหาเอาก็ได้
โอ้โหมึงหรูไปไหนอ่ะ
เอาของนอกมาดิ
โอ้โมดมดโตฮายากิ โอเค
โอ้ไปไปแล้ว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 
อย่าเพิ่งบอกนะอย่าเพิ่งบอกนะพี่อย่าเพิ่งบอกนะไม่บอกเพื่อนเราไม่ไหวเพื่อนเราไม่อยู่
มึงว่าถ้าก
กูไว้นะตายูปะ
มึงว่าถ้ามีไซตามะเข้ามาจะเล่นยังไงวะ
skill หนึ่งต่อยหมัดหนึ่งตาย
มาพา
skill สองต่อยหมัดหนึ่งตาย
น
skill สามต่อยหมัดหนึ่งตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มีคนลงมีคนลง
สแปมสแปมสี่รอบ ไอ้เชี่ยแจ็คแจ็คแจ็ค นี่ทำไมกูไม่ได้คิวไอ้คุย
ตาย โดนพายุสายฟ้ากู ไอ้ฟี่ไปเอาสกายเลเวลกูไหม
จัดไปเนาะ
ไอ้ไอ้นี่แม่งอาลี
ออกมาเซอร์เทอร์
เอ้ยมันตีเสือดำอยู่
มาแล
มันตีเสือดำอยู่
้ว
อ้าวสวยเลยอย่างเงี้ย
อากาศล่มสลาย
ตาย กูได้เสือดำกูได้สกายเลเวลด้วยพี่
ไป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 
ฮัลโหลบักกี้
กัปตันกัปตัน
ฮัลโหล do you do you know me อ่ะกูได้บัฟเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยกัปตันตายสัสกัปตันฆ่ากัปตัน
กูเลี้ยง กูเลี้ยงเซอร์เทอร์ดีกว่าไอ้เหี้ยแต่เซอร์เทอร์กูตายไอ้เหี้ย
นี่มันกัปตันในอดีตไม่เสกดีแล้วเว้ย
เหี้ยเอ้ยนี่ไอ้สีแดงทำอะไรได้วะ
รู้ไหมสีแดงทำอะไรได้
เนี่ย
เล่นกูก่อน
อ๋อกดเพิ่มความ ทำอะไรได้อะ
สีแดงมันเป็นนักสู้
เดี๋ยว ทำอะไรได้อะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ ที่ดูคมแก้วปาดเปรี้ยว ไอ้น้ำเงินเป็นนักซิ่ง
มึง
ไอ้เขียวแหละ
มึง
ไอ้บาเดียเลย กูตายเพื่อนไอ้เหี้ยโอ้
ยอ
ลาก่อน
มึงมันกระจอก
กูไม่มีกูไม่มี skill หนีอ่ะ
ให้หมดนะครับให้หมดนะครับ มาดิครับ กัปตัน
โอ้โห โอ้โห
โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจ
กัปตัน
ไอ้เหี้ย
กัปตัน โอ้ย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  ไอ้เหี้ยแค่กูตีเพื่อนมึงไม่เห็นต้องยิงกูเลย
ไอ้เหี้ยทำไมกับตันกูโง่จังวะทำไมก็โอ้ว้ากับ
ยิงจังเลยไอ้สัตว์ นี่ไงตายตามเพื่อนไปอ้าวกูตาย
โอ้ฝ่าบาท
บักกี้
ฝ่าบาทไม่โง่ ไม่ฝ่าบาทโง่ไอ้เหี้ย
ทำไมเสื้อกูไม่สะท้อน damage วะไอสัตว์
ตายกันหมดเลยไอ้เหี้ยไอ้แม่งเบรดเก็บหมด
ไอ้มึงดูปะกัปตันกับบักกี้ต่อยกัน
เหี้ยเบรดเก็บหมดไอ้สัตว์
เรียบร้อย
โอ้ยเบรดเฮ้ยทำไมเบรดมันโหดจังวะ เฮ้ยโคตรน่าเล่นอ่ะเบรดอ่ะไอ้เหี้ยโคตรน่าเล่นอ่ะไอ้เหี้ยเอาตายไอ้เหี้ย
โหดเหรอวะ ตาย เร็วข้ามเร็ว เฮ้ยมึงดูชื่อบักกี้ฝั่งมันดิ
บักกี้ ว่าไง
ดูชื่อบักกี้ฝั่งมันดิ
อ๋อบักกี้ตายเลยบักกี้ ตายแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยเห็น ช็อต
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเออฟี
เฮ้ยเฮ้ย แพนด้าออนเดอะมูน
<laughs> ไม่เกี่ยว
เชี่ย skill แม่งเหมือนเลยมึง
ไหนว่าบักกี้อ่ะบักกี้ชื่อว่าว้ายไอ้ซ่า
ฆ่ามันไอ้เหี้ยมึงยังไงก็ต้องฆ่ามันไอ้สัส
ฆ่าทำไมอ่ะกูชอบอ่ะ
อ้าว ไอ้เหี้ยควยมินเนี่ยนไอ้สัส
ไม่ใช่ไม่ใช่กูชอบที่จะเห็นพวกมันทะเลาะกูชอบเห็นพวกมันด่าเราว่าสามกีบ
ไม่ใช่ อ๋อ กูกูว่ามึงเป็นไงกูว่ามึงเป็นไง
ชอบเหลือเกิน ไม่โอ้ไอสัตว์มึงกูด่าขนาดนี้มึงยังกูกูเป็นเนี่ยของโลกก็คงเป็นอ่ะไอสัตว์
มันคือมุกไอ้สัตว์
โอ้ย
ฆ่ามันไอ้เหี้ย
ให้ให้ให้กัปตันเมให้กัปตันเปิดใครก็ได้คนหนึ่งดิที่ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ต้องเปิดเพื่อนมันไม่เปิดบักกี้เลย
สกายโอ้ยใช้ติดแล้วเรียบร้อยจบได้ละสกายเลวิทหมดแล้ว
บักกี้นี่มันใช่รถที่วิ่งมา
นั่นคืออะไรวะปุ๊บได้คิวได้คิวละโอเคตายหมดเลยเฮียช็อต
โอ้ยนะ อะไรจ้าเฮ้ย
บักกี้
โอ้
โอ้โหเฮียยุบมึงก็เกินเฮียในป้อมเกินไป
ก็กูเป็นกษัตริย์
เกินไป สามสองถอยตัวนึงถอยตัวนึงเฮียบักกี้แม่งมาดิสัตว์
ฆ่าบักกี้ดิ
กูฆ่าไม่ได้เลยเอาได้แล้วได้ไว้เฮียเรียบร้อย
จบเกม
กูตัวท้องเลยไหม เชี่ยอะไรอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยแต่รอบนี้เข้มอยู่นะพี่ฮะรอบนี้ฝั่งข้างเข้มอยู่นะ บอกแล้วให้กูซัก
คิดแม่กูคนใหญ่คนโตไอ้สัตว์
<laughs> ผัวขาผัว
ไงว่าไง
ผัว ผัวกระจอกผัวผัวกระจอก
เดี๋ยวกูจะเอาเมียอีกยี่สิบเก้าคนมารุมกระทืบ
ยี่สิบหก
เฮ้ยอีกสี่คนก็หาเอาสิ ไปเลยเฮียสี่ประเทศอะเลือกเลย <laughs>